สวัสดีค่ะยินค่ะ
สวัสดีค่ะ มิกะค่ะ
วันนี้เราก็จะมารีวิว
แฮร์รี่
ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ
เดี๋ยวรถเราจะทิ้งไว้ให้ตรงแถวแถวแถวด้านข้างนะคะ
มันก็มีอยู่ ยี่สิบรส ใช่ ยี่สิบรสหรือเปล่า
ใช่
ใช่ ยี่สิบรส ก็จะมีรสอะไรบ้างเดี๋ยวก็ เดี๋ยวบอกไปตามที่เข้าใจนะ ก็มีรสสายไหมบลูเบอร์รี่ ขี้มูก ขี้หู แล้วก็เลมอน สบู่ เชอร์รี่ แล้วก็ไส้เดือน แล้วก็ผลไม้รวมหรือเปล่า แอปเปิ้ล น่าจะ ไม่รู้สิ ก็ได้แค่นี้แหละ ก็รู้แค่นี้
<laughs> พอที่อ่านได้
ราคามันก็ไม่เบานะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะมา
อุปกรณ์ก็จะมีน้ำเปล่า
น้ำเปล่าอยู่แล้ว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ถุงขยะ
แล้วก็
มันอาจจะยังไงไม่รู้ เดี๋ยวแกะน้ำรอนะ
ตลกพ่อพี่ยิ้มมากเลยอ่ะ ทีนี้ก็หยิบขึ้นมากินเลย
หยิบกินรสอะไรรู้ไหมคะ
คิวโม
ขี้โม่ค่ะ กินอย่างมั่นใจเลยค่ะ
พี่หยิบก่อนก็ได้แล้วก็มาแบ่ง
ใช่
ฉีกครึ่งกลาง
เดี๋ยวก็มาเขย่าเขย่า
นี่เป็นคลิปแรกเลยนะเนี่ย ไม่มีใคร โอเคค่ะ
นี่แล้วก็มาไปปากกระมากระเป๋ายิงฉุบว่าใครชนะ กินคนที่สองใครแพ้ก็ได้กินก่อนปากกระเป๋ายิงฉุบ ได้กินก่อนอ่ะก็
แบ่งแบ่งมาแบ่งครึ่งกันใช่ไหม
เอามา ใช่ เดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งกันนะรสสบู่
ใช่ปะ
สบู่ ใช่
ใช่แบ่ง
นี่นะคะรสสบู่ออกสี
ส้มฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้านะ
ฟ้าฟ้าเขียวเขียวเนาะ
ใช่ฟ้าเขียวนิดนึง เฮ้ย เฮ้ย มันจะดีเหรอ
ยังไม่เรายังไม่เคยกินเลยเนี่ยตั้งแต่เกิดมา
เอาเอาอันใหญ่ไป เหมือนสบู่ในห้องน้ำอ่ะ มันเหมือนขิงอ่ะ
กินเลยนะ กินเลยนะ
มา
หนึ่งสองสามอืมอร่อยอ่ะ
กะที่ไม่ไหวจริง พี่เพราะว่า
แต่ อ๋อติดฟัน อาตาพี่กิน
ถ้ามันมีรสอ้วกพี่จะขอไม่แบ่งกับมิกะนะ
มัน ขี้มูกเอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เลมอนเลมอนโชคดีอะ
ว่ามันติดปากเลยอ่ะ ใช่เหรอ
เจ๋มาก
อืมอร่อยอยู่
อยากจะถามนะคะว่า ใครเป็นคนคิดคะ คิดแล้วเอาสิ่งที่มัน กินไม่ได้มาทำเป็นที่ของกินได้ใช่ไหมคะ
อืมแต่พี่เฟิร์นบอกว่ามันไม่ใช่มัน
อืม
เขาแค่ใส่อะไรลงไปเนี่ยแหละ
โอเค
น้ำอยากเอาตรงนี้ตัก
ถ้าสายไหมพี่เอาลงนะ พริกไทยดำ
แองแบงอ่ะ
เดี๋ยวเราแบ่งกัน เดี๋ยวกินอีกเม็ดหนึ่งก็จะไปแล้ว
ไม่คนอะไรที่ ไม่คนอะไรที่ไม่ชอบกินพริกไทยดำมากเลย
อืมคือแบบ
เออกลิ่นมันมันมันเหม็นอ่ะ
มันแรงมากอ่ะ เดี๋ยวเม็ดนี้เม็ดสุดท้ายไม่เอาแล้วเพราะว่ามัน
โอเค
เดี๋ยว
แหละ ยังไม่ได้กิน
พี่ว่าของพี่มันเริ่มมาแล้วแหละ ดูสิ สีมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยอันเนี้ย พริกไทยดำหรือเปล่า อืม
หนึ่งสองสาม
ไม่พริกไทยดำก็ถุงเท้าเน่าอ่ะ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นถุงเท้าเน่ามัน
ถ้าไม่ถุงเท้าเน่ามันก็
คล้ายๆมั้งใช่ปะ
สกังคงไม่มีนะ
กินเลยนะ
คือแบบถ้าสกังแบบกัดไป รู้เลยว่ามันคือสกัง
แหละ
มันไม่ไหวอ่ะ
กินเลยนะกินหมดเลย
กินเลยนะ
อุ้ยมันได้เผ็ดๆเลยอ่ะ อุ้ยแหละไม่ได้เลย
มันแบบ ไม่อร่อยเลยนะคะ
เฮ้ย
โอเคค่ะ เพื่อนๆก็ไปลองซื้อมาทานเล่นกันดูนะคะ มันก็ รสชาติอร่อยอยู่นะคะ ก็เอาไปแกล้งเพื่อนนะคะ ถ้ามีเป็นกล่องใหญ่นะคะ เราก็ไปเรียกเพื่อนๆทุกคนมานั่งรวมกัน แล้วก็มา เล่นกันนะคะก็
มันมีแบบนึงแบบใหม่ที่จะให้หมุนน่ะ
ใช่แบบหมุนแล้วก็แบบเป็นขวด
อันนั้น
มันแบบ
อืม
เผ็ดมากเลย
เฮ้ย แต่ที่นี่ไม่
ก็ไปซื้อ กินเล่นได้นะคะก็อร่อยมากค่ะ ยินกับมิ ยินกับมิกะรับรองค่ะ เราไปซื้อนะคะ
มัน
มันก็
ถ้าเกิดกินหมดทั้งกล่องนี่โอ้โห ไม่อยากจะคิด
ไม่ไหว พริกไทยมันยังเผ็ดปาก แต่ถ้าอ้วกมันจะขนาดไหนคะเพราะว่าอ้วกนี่เอาไปให้น้องกินแล้วน้องว่าอร่อยแต่
น้องน้องคนนึงบอกว่าอร่อย
ใช่ถามหน่อยอร่อยตรงไหน <laughs> มันอร่อยตรงไหนอ่ะ นี่นะคะก็
โอ้ย
วันนี้นะคะก็มารีวิวนี่ก็บ๊ายบายนะคะก็เห็นเพื่อนๆเขากินกันเยอะก็มีพี่ซอฟ
ติดปากเลยอ่ะ โอ้โหพี่ซอฟไม่อยากจะพูด
น้อง แล้วก็ฟิลกับเฟอะไรฟิลกับอะไรนะ อะไร
ฟิล์มกับฟิล
เออฟิล์มกับฟิลจำชื่อไม่ได้แล้วก็พี่ทุกๆคนนะคะซื้อ
คอยพี่อะไรอย่างนี้
ใช่ซื้อกินก็อยากลองกินก็ไปซื้อ แล้วก็ได้รู้ว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะคะสำหรับวันนี้รีวิวลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ก็บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันเยอะนะคะ
ค่ะ